ไป
ดี footwork ครับ footwork หน้าหลังนะไป กระโดดหน้าหลังกระโดดหน้าหลัง ไปเรื่อยๆมาไม่เอา เดี๋ยวครูจะให้2 โลนะ หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังเช็คตลอด ไป ไปหน้าหลังเยอะ ไม่งั้นซ้อมแบบนี้ไม่ลงละ กระโดดเยอะๆเร็ว
เออกระโดดไปพยายามกระโดด
เยอะ
พยายามฝืนนะลูก
เอาไม้เดียว
เดี๋ยวก็ชินเออ
เราเร็วๆยกส้นเท้า เร็ว ขาว่างเร็วหน่อยฮึดหน่อยไม่งั้นซ้อมต่อ
ขาขยับไปสองข้างเลย
ขาหลัง
เออ
ได้กว่านี้ไหม มาเปลี่ยนการ พร้อม กระโดดเยอะๆหน่อยนะครับฝืนตัวเองนิดนึงไป ขึ้นไปเรื่อยๆยกขาไม่ขึ้นแล้ว เร็ว มานี่มาข้างหน้านี่
เออเอาทีนี้ขยับทีนี้ขยับได้นะทีม
มาข้างหน้านี่มา
เอออันนี้ขยับได้นะ เออ
เยอะ มา หายใจเป็นข้าง พร้อม เตรียมเปลี่ยนการ ไป ขากว้างเร็วๆสองข้างขาหลังเล่า และ ทีนี้ไป
ขาหลังไปด้วยลูก
ได้ไหมขาหลังอ่ะ ขาหลังได้ไหมเร็ว ขากว้าง ขาเร็ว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  ทีเดียวทีเดียว มาเปลี่ยน พร้อม ไป เร็ว เร็ว เร็วเร็ว เร็ว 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 หน้าหลังหน้าหลังไปไหนเล่าหน้าหน้าหน้า เยอะเยอะ มัน ทำไมต้องให้ใช้ไม้กายสิทธิ์เสกขาด้วยเนี่ย เปลี่ยนข้าง พร้อมเปลี่ยนข้างเปลี่ยนการ์ด เปลี่ยนการ์ดครับ สองทีหน้าสองหลังสองพร้อมไป เร็ว เร็ว เร็วเร็วดิ ไป เร็ว เร็ว ขากว้างไม่กระดึบไม่กระดึบพร้อมกัน มาเปลี่ยน พร้อมเปลี่ยนเร็ว ไป ขาหลังเยอะๆเร็วๆยกส้นเท้าไว้ยกส้นเท้าไว้ เร็วๆ ไปไหนเรา ไปไหน เร็วๆ ขากว้างขากว้างลูกสองขาพร้อมกัน เร็วอีกหน่อยเร็ว ทำได้ลูก อย่าสไลด์อย่าสไลด์ มา เอาวาง อะไรครับ ช่างมัน มันรัดแน่นเพราะมันจะได้ไม่หลวมไง
ไปลูกเดี๋ยวใส่ไปก่อน
ลุกขึ้นเร็ว เช็คไว้เตรียม กระโดดมาหน้านะครับ กระโดดมาหน้าดึงมาจากตรงนี้เข้าใจไหม ทีนี้ค่อยดึงกลับนับเป็นหนึ่งหน้าสุดปึ๊บดึงกลับพร้อม กระโดดมาหน้า
เออ
ทีนี้ดึงกลับ กระโดดถอยหลัง นับเป็น เช็คไว้ก่อน step ไว้ก่อนพร้อม footwork ไปขากว้าง ขากว้างอีกกว้างกว่านี้กระโดดมาหน้า กลับคืนกระโดดถอยหลัง นับเป็น เช็คพร้อมขากว้าง กว้างตลอดแต่อย่ากว้างไปเดี๋ยวสะดุดขาตัวเองเช็ค footwork 3ขอเป็นเส้นตรงครับ หนูยืนตรงนี้ หนูยืนตรงนี้เส้นนี้ มา อยู่ในเนี่ยเส้นนี้พร้อม ปึ๊บ ปึ๊บดึงกลับ ต่อ ใจเย็นๆเอาใหม่เช็คไว้ อยู่เส้นแดงก็ได้ครับอยู่เส้นแดงก็ได้นี่อยู่ระหว่างเส้นแดงกระโดดมาข้างหน้านะเยอะๆกระโดดมากระโดดมา ดึงกลับแล้วไป footwork เอาใหม่พร้อมเช็คขากว้างหนึ่ง ไม่ใช่ดึงปุ๊บตัวบิดข้าง ดู เรา footwork อยู่ตรงนี้ใช่ไหมกระโดดปุ๊บแล้วเรา เห็นไหม ปุ๊บดึงกลับ แล้วกลับที่เดิม ช้าๆพร้อมครูเช็คไว้ปิดการ กระโดด ไป ปิดกลับ กลับที่เดิมพร้อมเช็คไว้ footwork ไว้ โดดเข้า บิด ดึงกลับที่เดิม ทำไมมันไปก่อนตัวเนี่ยพร้อมช้าๆใจเย็นๆโดดเข้า กลับที่เดิมพร้อมกระโดดเข้า บิด กลับที่เดิมทำเอง บิดตัวด้วยบิดสะโพกด้วยเช็คเตรียม ไม่เอาไม่ได้ให้ก้าวขาให้บิดลำตัวไปโน้นสมมติปึ๊บเข้ามา สมมติเนี่ยเรากระโดดเข้าไปหาคู่ต่อสู้ใช่ไหมครับปึ๊บเราออกข้างแล้วเราเตะก็ได้ เนี่ยพร้อม นั่นแหละบิดหน้าไปมองฝั่งนู้นเลยไป เช็คด้วยเอาใหม่นับหนึ่งใหม่ พร้อม คุณเบิร์ไว้ขากว้างไป หนึ่งเช็คไว้บิด หน้าไปมองนู้น สองเป็นไรหนักขา สู้ๆทำได้ปึ๊บ สามอย่าสไลด์ หนักขาก็ต้องฝืนตัวเองให้ได้ปึ๊บ สี่บิดเยอะๆปึ๊บมา เช็คไว้ดิ จะได้ดื่มน้ำ หกทรงตัวให้อยู่ ไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาดึงแบบนี้ กระโดดเข้า พร้อมมาปึ๊บ ปึ๊บ เจ็ดเช็คไว้ ไป แปดเช็คดีๆ 9ดึงมาเยอะๆดึงมาเป็นท่าขี่ม้าเลย 10เปลี่ยนการ์ด เปลี่ยนการ์ด เช็คขากว้าง ปึ๊บมาหนึ่ง ถอยมาหนึ่งปึ๊บสองกระโดดเข้ามา บิดดึงกลับ สองดีมากดีครับ footwork ไว้ดิปึ๊บมา สามอยู่ในเส้นอยู่ในแนวเส้นเช็คไว้ บิดหน้าไปมองนู้น สี่ปึ๊บมา ปึ๊บบิดมามองไปนู้น ห้า เหมือนดึงกลับที่เดิมเลย ดึงกลับ หก มาปึ๊บ เจ็ดนั่นแหละฝืนให้เร็วกว่านี้ทำได้ 8หมดแรงเร็วๆสู้หน่อย9 10โอเคมาไฟหน่อยมา ช้า มันช้าไฟช้ารอไฟตั้งนานแล้วเอาอีกรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยวมาไฟ แต่รอบอีกก่อน ช้าอุตส่าห์ยืนรอเช็ค เตรียมนะ หนึ่ง เช็ค ไม่เช็คไม่เช็ค footwork ยัง เดี๋ยวให้แบกอันนี้ด้วยนะ ถ้าไม่เช็คอ่ะสอง ปึ๊บ footwork ไว้ footwork ไว้ สาม ปึ๊บ สี่มองไปทางนู้น เร็วหน่อย footwork ไว้ ห้า หก นี่แน่เมื่อกี้ยกขา ปึ๊บ หก เช็คไว้ดิ เจ็ดขาว่าง แปดอย่าชิดกันขาอย่าชิดกันมันจะเป็นสไลด์ เก้าเนี่ยชิดอีกแล้ว10เปลี่ยน เวลานี้จะได้ไม่สะดุดขาตัวเองเวลาเราเคลื่อนตัวเป็นวงกลม อย่าอยู่รอบนอกให้อยู่ข้างในคู่ต่อสู้ให้คู่ต่อสู้อยู่ข้างนอกเข้าใจไหมพร้อมเนี่ยเราคู่ต่อสู้จะไล่เราอ่ะเราก็เดินวนอยู่ยังไงเนี่ยอยู่ step อยู่ข้างในเนี่ย ให้เขาไปอยู่ข้างนอกแทนเช็คเตรียมเปลี่ยนการไป มาปึ๊บ เฮ้ยบิดเยอะๆดิเอาไม้เอาไม้กระโดดมาปึ๊บ บิด หนึ่งเยี่ยมมากมาสองมาเร็ว สองมองไปข้างหน้าตลอดครับสายตาเช็คไว้มือปิดการ์ดตลอดไป สาม ทรงตัวให้อยู่กับการ์ดไว้แน่นอนปึ๊บมา สี่ รอบที่ห้าไปเร็ว เช็คปึ๊บ บิดเยอะๆหก เจ็ดเร็วดิ มาเร็ว เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาบิดไปนู่น เจ็ดเร็วเจ็ด แน่ แน่เอาใหม่ดิให้โอกาสใหม่ดิแปด กระโดดมาเอาเจ็ดใหม่มาปึ๊บบิดเท้ามานี่ เท้านี่มานี่ เท้านี่มานี่บิดไปนู่น ดึงกลับ ดึงกลับ ดึงกลับก่อนแล้วค่อยกระโดดเอาใหม่เริ่มหนึ่งใหม่เลยสมาธิไปหมดแล้วหนึ่ง บิด มองนู่นนู่น
<laughs> งงแล้วงงกาเอ้า
ปึ๊บปิด ระแวงหมดแต่ระแวง
ทำไมงงเลย
ดึง เอาใหม่ปึ๊บหนึ่งกระโดดมาปิดมองไปนู่น ปิดกลับ กระโดดเข้ามาสอง มั่ว เอาใหม่ สมาธิไปไหนเล่าพี่ นะเช็คปึ๊บกระโดดเข้าปิดเนี่ยคู่ต่อสู้อยู่ทางไหน เพราะเมื่อกี้เรามาจากทางข้างหน้าใช่ไหมครับแสดงว่าคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้า เนี่ยสมมุติเนี่ยเป้าคือคู่ต่อสู้เนี่ย ปึ๊บพอเข้าไปปึ๊บเราบิดตาเรามองตามดิเพื่อที่ เผื่อเตะเขา เอาพร้อมเช็คเอาหนึ่ง กระโดดเข้าก่อนทำไมหนึ่ง พร้อมสอง มองตลอดบิดหัวไหล่ตามสาม เช็คไว้สี่ปึ๊บเร็ว จะลงอย่างเดียวเลยห้ามา บิดมาเยอะๆก่อนไม่ต้องรีบกลับขนาดนั้นหก เจ็ด เช็คไว้ แปด เช็คลดไว้เก้า 10ไปดื่มน้ำทำไงครับ ทำไปอ่ะ รอบนี้เลยขึ้นเลย